น็อกครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะนะทุกท่านนะครับ วันนี้ส่งของเสร็จไวครับ ก็เลยจะไปยิงปลาสักหน่อย เตรียมอุปกรณ์มาแล้วอยู่หลังรถ ส่งของเสร็จเรียบร้อยก็ ไปขอแก้มือหน่อยเมื่อวานไปทั้งวันเลยแห้วไม่ได้เจอปลาเลย วันนี้ก็จะไปที่หมายหมายเก่าๆนะหมายที่เขาห้ามนะขอบคุณนะนะที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับ ที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ ส่วนท่านไหนที่เข้ามาใหม่และยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี แล้วก็ลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่สั่งของนะครับ ถ้าผมบริการผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปที่หมายกันเลย เดี๋ยวขับขอขับรถก่อนน็อกครับ น็อกเลยนั่น นี่ เข้าหัวครับ น็อกคาที่ตัวเนี้ยแต้มแรกมาแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวญาติเก็บปลาก่อนตัวที่สองก็โดนครับ นี่ นี่ อยู่ข้างล่าง เดี๋ยวญาติลงเก็บปลาก่อนครับ มีปลาไหม สองแต้มแล้วครับ มันหมานหลังจากเมื่อวานไปเหี้ยวมาแล้ว นี่เต็ม เต็มแรกนี่เต็มสองหืม ดอกนี้เรียบร้อย แต้มสี่ แต้มสามได้ปลาช่อนแต่ไม่ได้กดถ่ายกดถ่ายไม่ทัน มันขึ้นจิบน้ำก็ซัดเลยเบ้เข้าไปเลย โดนอยู่ปลาช่อนตัวโตอยู่ตัว เจ็ดแปดขีดอะ โอเคครับเดี๋ยวรอลุ้นกัน โอเคครับนี่ก็สรุปผลงานวันนี้นะครับ ไอ้สามโมงเย็นละ ก็ได้สี่แต้มครับปลานิลสามแล้วปลาช่อนหนึ่งนะครับ วันนี้มือแม่นครับ เข้าหัวทุกตัวครับนี่ครับแผลดูแผล แผลนี้ครับแล้วก็นี่ เข้านี่ฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับ แล้วก็ช่อนก็เข้าข้างหัวนี่เลยครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ <coughs> สองตัวนี้ไซส์โล นี่ครึ่งโลปลาช่อนนี่ก็ครึ่งโล ประมาณนี้ ขอบคุณครับ